Ocean แอตแลนติก สามร้อยขั้น แต่คุ้มนะคะ ได้เที่ยวเมืองจนทั่วเลยน่ะ นี่อะไรอะโตดูในรูปป้าสิลูก นี่คืออะไรเกาะอะไรเนี่ย
นะครับ
เมืองอะไร
นี้จะเป็นอีกเมือง
เมืองอะไรจ๊ะ
ไม่ทราบต้องถาม
นี่เขากำลังสนละวนในการถ่ายรูปกันอยู่นะคะ นางตุ๋ยน้องป้านะแม่กระต้อยเองมันชอบถ่ายรูป action นานๆเดินวนไปแล้วอ้วนบอกป้าด้วยมันคืออะไรลูก
อ่าเดินวนไปเลยครับถ่ายรอบ ก็เป็นเนี่ยฮะเป็น
เมืองอะไรเหรอ
ดูตามรูปที่ลูกดูตามรูปไปก่อน
ชายหาด ครับ
<laughs> ป้าถ่ายอะไรลูก
ก็เป็นเนี่ยฮะเป็นเกาะเป็นชายหาดคนมาพักผ่อนช่วงเสาร์
อ้าวชายหาดนี่มันเป็นอันใหญ่เลยนี่ลูก
มันเป็นเกาะครับผมใช่
อ้าวเกาะมันจะทรายอะลูก
เกาะเล็กๆใช่
เกาะมีแต่ทราย
ขอเครื่องบินเล็ก
ตอนนี้นางนางตุ๋ยน้องแม่กระต้อยเขาเหนื่อยเต็มที่แล้ว
ครับผมเนี่ยประมาณเนี้ยแต่เครื่องเดียวนะ อันนี้มันสองเครื่อง
สวัสดีค่ะ โอ้โห นี่เลยนะคะ
ผ่านไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆกับถ่าย
เดินผ่านไปเรื่อยๆ มันคืออะไรคะ เรือจอดจอดเต็มเลยเนี่ย พอเข้ามาจากโอเชียนแล้ว ก็เข้ามาตรงนี้เป็นเมือง โอ้โหตอนนี้บรรยายให้ป้าหน่อยสิ ถ่ายรูปค่ะ ค่ะ เย็นดีมากเลยค่ะ โอ้สดชื่นเพราะลมมันพัดแกว่งไกวนะคะ เดี๋ยวโตมาบรรยายให้ป้าหน่อยลูก
ตามเลยครับตาม
ดูในรูปแล้วมันที่มีแต่เรือ ป้าไม่รู้มันคืออะไรนะจ๊ะ ข้างล่างก็จอดรถกัน นี่เห็นไหมคะ ประภาคารอะไรลูก
อ่าประภาคาร lighthouse ครับ
Lighthouse เขาสร้างมาเพื่ออะไรใครเป็นคนทำลูก
ให้สัญญาณเรือครับเดินเรือสมัยก่อน
ให้สัญญาณการเดินเรือในอดีต
โอ้โห มันจะเกี่ยวกับโคลัมบัสเหรอจ๊ะ
ครับ
เกี่ยวกับโคลัมบัสไหม
อ๋อไม่เกี่ยวครับอันนี้ไม่เกี่ยวนี่สมัยใหม่
สมัยใหม่แล้วนะคะอ้าว พออ้อมมาทางนี้ก็เจอ ocean อีกแล้วนะคะ นี่มัน ocean อะไรนะโอแอตแอตแลน
แอตแลนติก
ค่ะ มาสามวันแล้วยังจำ ocean <laughs> ไม่ได้เลยนะคะ ช่วงนี้คนเบาบางดีค่ะ ตรงนี้คือประตู ประตู ประตูทางลงหอคอยนะคะ เดี๋ยวเราจะเลยประตูมาอีกนิดนึง เราวนรอบโอเชียนนะคะ นั่นเป็นตึกโอเชียน กว้างยาวไกล มหาสมุทรนี้ที่กัปตันอะไรนะสามคนจำไม่ได้โอ้ โคลัมบัสได้มาขึ้นที่นี่ค้นพบอเมริกาเป็นคนแรกนะคะ เราก็มาจบกันตรงนี้นะคะ เกาะที่เป็นหาดทรายอันนี้ค่ะ มันก็สวยแปลกดีนะคะเนี่ยเกาะที่เป็นหาดทรายเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ประชาชนเขาจะมา ลงเรือเล่นกันแล้วก็มาเล่นนี่ก็ส่วนตัวนะคะตรงนี้ อ่าสวัสดีแค่นี้นะคะ จบที่โอเชียนอันกว้างใหญ่ไพศาลค่ะสวัสดีค่ะ